อย่าทำให้ผมผิดหวังนะพี่ ขอแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ล่มนะพี่ ประตูเปิดเราโอ้โห ล่ม โอ้โหไอ้นอตกราบสวัสดีวิวีชาวไอ้บอยทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เกม Roblox Map Squid Game ฮะ เห็นว่าตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่นิดหน่อยนะครับผมก็เลยอยากจะมาลองของซะหน่อยครับ ไปดูกันเลยสู่ ก่อนจะแข่งก็ขอแชร์สักทีเนี่ยเอ้ยหล่อแล้วไปกันจ้า เกมแรกตาม step ครับผมแม่หนูโกโกวาครับ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วขอเล่นอะไรที่อยากทำหน่อยเถอะจึ๊บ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 อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเออนิ่งไว้ <laughs> ได้พูดสักที ผมเคยเล่นเกมหานี่มาก่อน ไอ้ตุ๊กตาเวนนั่นมาจับการเคลื่อนไหวได้ ให้ไปหลบอยู่ข้างหลังคนตัวใหญ่ มันจะมองไม่เห็นเราแบบผมนี่เห็นไหมมันจะไม่เห็นเอาอี <laughs> แล้วเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมที่เราไม่สามารถลอกเลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์เอามาใช้ในชีวิตจริงได้นะครับโหโคตรแถได้กูอะตอแต่ตอแต่ตอแต่อะส้มหยุดแบบไม่มีอะไรกันอะตอแต่ตอแต่อะชืบอะเรียบร้อย so easy จักจี้หัวใจเอ๊ะตกบันไดอะไรวะนะอู้ น้องโกโกวาใส่บ็อกเซอร์ด้วยเหรอจ๊ะ <laughs> แล้วหน้าแม่งยิ้มอีก เอ้ยแล้วมีโหวตไปต่อแล้วหยุดแค่นี้ด้วยอ่ะโหสำหรับผมก็ไปต่อดีครับด่านต่อไปอะไรผสมอ่ะไปดิ จับกลุ่ม อังอังอังโตเตบดามิสุกิโดละเอมอนอะโจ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  เอ้ยสี่คนเสร็จกูสี่คนพอดีไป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 เออนั่นแหละพี่ปิดประตูเรียบร้อยเอ้ยมึงใครอะออกไปเลยไอชิบหายแล้วเต็มโอ้โหล้นห้องแล้วไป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 ผมมาก่อนกับพี่ออกไปดิครับพวกมาข้างหลังอะเออไปอย่างนั้นแล้วจะกลับมาทำไมเอ้ยโอ้โหแล้วเวลา3วิ2วิ1วิเรียบร้อยจ้า ส่งมอบให้จานครับ เอาไหมเอาไหมอังอังอังโตเตมาดามิเอ้ยสี่คนอีกแล้วโอ้โหภาพซ้ำแน่เลยกูอย่านะอย่านะ1 2 3 4ครบเรียบร้อยเอ้ามึงใครอีกแล้วโอ้ใครไม่ออกกูออกแล้วเอ้ยอย่าบังดิเฮ้ยจะออกไหมเอ้ย10วิทันอยู่ขอห้องหนึ่งพี่ขอห้องหนึ่ง4คนได้ไหมครับทัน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 ก็เฮียแล้วโอ้เรียบร้อยส่งมอบให้จานเลยนะกู โอ้ แพ้จับกลุ่มอีกแล้วเหรอ มันต้องผ่านบ้างดิวะเฮ้ยเฮ้ยเจอพี่ธานอสพี่ครับแล้วให้ผมฟังหน่อยได้เปล่าโอ้ of course ได้เลยจ้า ยืนงงอยู่กลางวงฟราวยามาเจอเธอ เธอสวยและชายออกมาอย่างกับ beauty flower แดงส้มเหลืองเขียวแอมออเรเจนธานอสพุทธอบริกิงกองมาลองกองแกงมาลองมาแรงมาในชีวิตเธอเฮ้ยเดี๋ยวมึงผิดเพลงเปล่าพี่อยู่กับพี่รับรองไม่เสียใจ I like you กูว่าสำเนียงมึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่นะพี่ไปไหนผมไปด้วยไปให้สุดทางเลยพี่โอ้ baby come on come on โอ้โหแล้วพี่น้อยกูโคตรดีดอะไปนู่นละแล้วกูข้ามเส้นเรียบร้อยแล้วก็ขอ checkpoint ทีนึงโอ้โห บ็อกเซอร์โกโกวาสุดยอดเฮ้ยรอบนี้เหลือ35คนครับมาอีกรอบหนึ่งขอในเธอจับกลุ่มอะพี่น็อตจะเพิ่งตายหาเลยพี่ขอเล่นด้วยก่อนไปต่ออังอังอังโตเตบดาวิสุกิอันโดละเอมอนเอ้ยสองคนมาเร็วๆๆๆขอหนึ่งคนครับขอหนึ่งคนครับใครหน้าตาดีมากับผมหน่อยล็อกก่อนล็อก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 ไงวะล็อกล็อกดิเออเรียบร้อยเฮ้ยมึงใครเนี่ยไอเอาอีกแล้วออกไปดิเฮ้ยเอ้ยออกไปออกเปิดเปิดเปิดไงวะเปิดเปิดเปิดโอ๊ยกดไม่เป็นก็ไม่ค่อยได้เล่นเออดีมากออกไปเออดีมากปิดเรียบร้อย3 2 1เรียบร้อยโอ้ยโอ้โหตาแรกผ่านแค่ตาสองครับผมพี่น็อตอยู่ไหมเนี่ยพี่น็อตเอ้ยไอ้น็อตเอาหายไปแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วพี่น็อตกูไปแล้วมั้งนะไม่เป็นไรช่างเข้าไป เราเอาตัวเองให้ลอยก่อนรอบสองมา3คนไปขอหน่อยครับมามามาเออพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มมานี่เออมามามาเรียบร้อยหนึ่งคน เรียบร้อยครบ3คนตอนนี้รอดสบายบือสบีโบรอบสุดท้ายครับผมแล้วเอ้ยเจอพี่ดอสพี่ดอสยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยรอบสุดท้ายห้ามขิดนะพี่ไปถึงกูเลยก็ห้ามขิดละผมอังอังอังโตเตมดามิสุกิโดละเอมอนจังหวะนี้กูว่าคนดูไม่ชอบเสียงกูแล้วล่ะแล้วครั้งสุดท้ายเอากี่คนขอชมเชยหน่อยดีครับผมไอ้หนึ่งคนละผมห้องใครห้องมันอย่ามายุ่งกับกูจังอันนี้ล็อกกรึบล็อกดิเฮ้ยเอาปิดได้เอ้ยเชี่ยโอ้โหทันรอดแบบเฉียวเฉียดครับผมโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่เป็นครั้งแรกที่วันที่กูผ่านด่านจับกลุ่มเก้พี่นอนรับสดให้ผมฟังอีกรอบหนึ่งได้ป่ะอยากฟังอ่ะ
เย่มาบอยได้เลย เย่กูรับสดกูไม่ได้รับจด
กูไปแล้วกูจดไม่ทันเอ้า <laughs> แล้วตอนนี้เหลือ12คนแล้วครับผมอุ้ยเอาละเกมต่อไปขอตึงๆนะฮะแล้วเกมต่อมา6ขา5คนครับผมโอ้ easy พี่ธานอสขออยู่ด้วยได้ป่ะพี่ขออยู่ด้วยได้ป่ะ
โอ้ yeah of course ได้เลยไอ้หนู yeah yeah
คือพี่รู้ไปว่าเสียงพี่มันโคตรแก่เลยอะพี่ไปไหนผมไปด้วยเลยพี่เอาเลยเลือกสีเลยพี่ผมเอาด้วยสีเหลืองใช่ไหมเออจัดไปแล้วผมจะตายก็ตายไปด้วยกันนี่แหละพี่แล้วกูคนแรกอ้าวมาดิครับผมไปจึ๊ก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 เกมแรกเกมอะไรเกมแรกเกมอะไรอ๋อตักจีไงโป๊ะอ้าวไม่ได้ โป๊ะเรียบร้อยโอ้ easy เหลือเกินพี่ไปเติร์ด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 เกมสอนไงพ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้นี่ไม่ผิดเลยโคตรฉลาดแค่มีภาพมีภาพมีภาพได้ไปต่อครับผมเกม3เอาดีๆนะพ่อหนุ่มเอ๋ยขอดีๆนะเพื่อนอย่างนี้อ่ะเอาเฮ้ย ดีๆเออแหละเกมสุดท้ายครับพี่ธานอสความหวังสุดท้ายอยู่ที่พี่นะผมเชื่อมั่นในตัวพี่กับเวลา40กว่าวิยังไงพี่ เอ้ยเออ10กว่าวิโอ้ยเวลาเหลือๆโอ้โหพี่ธานอสเป็นโคตรเก่งโคตรเทพโคตรอันตรายขอแรปสักหนึ่งรามสำหรับเกมเมื่อกี้หน่อยพี่
ได้เลย my boy กูแรปสดแล้วกูไม่ได้แรปจด เย่
กูว่าอันนี้มึงจดแล้วนะพี่มึงมีแค่นี้ใช่ไหมสคริปต์อะขอแรปสดแบบเป็นแบบชาวไทยหน่อยแบบคนไทยรู้แล้วแบบโอ้ยพี่คนไทยชัวร์หน่อยได้ปะ
Yeah of course my boy ได้เลย my boy เอา10 20 30 40เอา10 20
เอาไอ้พี่หายไอ้เออกำลังฟังเลยแล้วรอบนี้เหลือ11คนครับโอ้โห เมื่อกี้หายไปคนเดียวเอง
เอา10 20 30 40เอา 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์เอา 10 20 30 40เอา 10 20 30 40 yo my boy อยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงนี้เสียง พี่น็อตดีกว่า พี่น็อตไอพี่ น็อตไอ้น็อตอยู่ไหน น็อต เอ้าไปไหนวะ อ๋อเจอแล้วนั่นไง
my boy 10 20 30 40เอา10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์
และเกมต่อไปเป็นเกมรังผึ้งครับผมเอาละเกมรังผึ้งอ๋อแกะน้ำตาลครับผมเลือกตามพี่นะพี่เอาอันไหนผมไปด้วยโอ้แล้วเกมนี้ไม่ยอมบอกเลยครับผมว่าอันไหนล่มอันไหนดาวมารออยู่พี่เอาเลยอันไหนเลือกสักอันดิพี่เฮ้ยอย่าลังเลดิพี่เวลาจะหมดอันไหนอันนี้ใช่ไหมโอเคจัดไปผมเชื่อว่าในตัวพี่นะพี่อย่าทำให้ผมผิดหวังนะพี่ขอแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ล่มนะพี่ประตูเปิดเราโอ้โห ล่มโอ้โหไอ้น็อตต้องมาเม้มอีกโอ้ยตายห่าเอาละใกล้ละใกล้ละอึ๊บจึ๊บตึ๊บอึ๊บเอ้ยลากลากสบายหนอยุบหนอพองหนอไปหนอรอบนี้ได้ไหมได้ไหม อ่ะแล้วพี่น็อตไปไหนอะเฮ้ยน็อตเฮ้ยผมนึกว่าเกมผีเค
เอา10 20 30 40กูรับสดกูไม่ได้รับจดเย่
แล้วรอบนี้เขาเหลือ5คนครับผมเอาละใกล้ถึงฝั่งฝันเลยครับแล้วเกมต่อไปเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวโอ้จังหวะนี้เรากูนัวได้แล้วอยู่ไหนน็อตน็อตดิเร็วน็อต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 เอ้ยปื้อเอ้ยเอ้ยอย่าหนีดิน็อตเอ้ยอย่าหนีดิเอ้ย โอ้โหแม่งไม่โดนตียากเหลือเกินเกมนี้เอ้ย น็อตอย่าหนีดิน็อตน็อตมานี่แล้วน็อตน็อตมา เอ้ยพี่น็อตเกิดอะไรขึ้นเลยครับผมโอ้ย เฮ้ยใครทำอะไรพี่น็อตเมื่อกี้โอ้ยไม่รู้ตัวเลยเลยโอ้ยพี่น็อตเกิดอะไรขึ้นเลยครับเป็นอะไรมากไหมพี่เมื่อกี้เหมือนเห็นพี่วิ่งหนีใครทุกคนนะแต่ผมวิ่งหนีจุกตูดอยู่ผมก็โดนไล่ล่าเหมือนกันนะน่ากลัวมากเลยพี่จากการนัวเมื่อกี้ก็ยังไม่มีใครตุยนะครับผมเหลือ5คนเหมือนเดิมครับแล้วด่านต่อไปก็คือด่านสะพานกระจกครับผม
พี่
แล้วเหลืออยู่5คนเอาอะไรไปรอดก่อนฮะไอคนทำกระจกก็ตุยไปแล้ว
Yo beauty flower yo yo มาได้กินกองสุน้องกองแกง
น็อตน็อตฟังพี่นะน็อต
yo yo
น็อตพูดปกติได้แล้วน็อต
โอ้เย่ได้เลย my boy
แล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ โอ้โหแมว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  เรียบร้อยไปหนึ่งน็อตได้ข่าวว่าน็อตรวยไม่ใช่เหรอน็อตซื้อซะหน่อยได้ไหมไอ้ดวงตาตรงนู้นน่ะซื้อมาให้หน่อยได้ไหมแล้วพาเราไปชนะหน่อยได้ไหมจะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยได้ไหมน็อตนะน็อตนะน็อตเอ้ยไปอีกหนึ่งแล้วเหลือ3คนแล้ว3คนกับกระจก1บานที่เพิ่งผ่านไปแล้วก็คนดูที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็คือกราบขอบคุณมากที่ดูมาได้นานขนาดนี้ก็คืออยากจะบอกว่า I love you นะจ๊ะทุกคนโอ้ยแล้วคนนี้ดวงดีจัดเลยครับหรือมาซื้อลูกตาไปวะ เอ้า <laughs> เพิ่งชมไปเมื่อกี้และเหลือแค่ผมกับพี่น็อต2คนแล้วครับผมเอาละผมศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะพี่น็อตไปดิ
No my boy
น็อตไปดิ
Nope
น็อต
No way.
แล้วเผื่อใครไม่รู้นะครับผมว่าเสียงธานอสใครพูดนะผมก็คือเสียงผมเองนั่นแหละผมแค่พากทับไปทีหลังแต่ตอนนี้น็อตน็อตจะยืนอย่างนี้เลยเหรอน็อตเฮ้ยน็อต สักก้าวดิน็อตเฮ้ยเอาละโชคชะตาลิขิตพิชิตด้วยตัวเรามาเสี่ยงดวงโอ้โหกูไปแต่ก้าวแรกแล้วน็อตก็ไม่เดินไปไหนเลยครับผมโอ้ยตายห่า เฮ้ย <laughs> ตกไปแล้ว <laughs> สมหน้า เอาไว้ว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมอยากให้มีคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับวันนี้ไอ้บอยจากช่องของไอ้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะสู
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์